สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมปืนยิงปลานะครับตัวนี้เป็น รุ่น M6 นะครับปืนเราจะมีหลายแบบหลายรุ่นหลายราคานะครับแต่ละรุ่นก็ จะมีรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับใครอยากได้รุ่นนี้เป็นสั่งเป็นรุ่น M6 นะครับ M6 ราคาอยู่ที่ 2,000 นะครับเป็นงานไม้ประดู่นะครับงานยิงปลาที่ 2,000 สั่งทำเป็น2ระบบได้นะครับ2ระบบเพิ่มเงิน200 บาทนะครับ ทำให้ยิงนกได้นะครับใส่ลูกขนาด5มิลนะครับยิงนกนะครับเป็น ลูกเหล็กยิงนกได้นะครับเพิ่ม200 บาทนะครับเพิ่มเงิน200 บาทนะครับถ้าจะทำเป็น2ระบบนะครับระบบยิงปลาราคา 2,000 นะครับตัวนี้ ที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็นระบบยิงปลานะครับอุปกรณ์ก็จะได้ตามนี้นะครับอุปกรณ์ยิงปลานะครับ เราจะให้ลูกดอกไป2นะครับในราคา 2,000 ลูกดอก2ลูกท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับยาง2ชุดแบบนี้นะครับปีกเป็น roller นะครับให้เป็นปีก roller ไปเลยนะครับแล้วก็ ปีกสแตนเลสนะครับตัวนี้เป็นปีกสแตนเลสเกรดแข็งนะครับช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ 097-268-8650 นะครับติดต่อมาได้เบอร์นี้นะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่แอดมินเป็นผู้หญิงนะครับโทรเข้ามาสั่งซื้อได้เลยตามนี้นะครับ มาดูกันที่ตัวงานนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นงานยิงเร็วนะครับ เป็นงานยิงเร็วจะไม่มี หงอนขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาเราเล็งมันก็จะไม่ติดตรงนี้นะครับมันก็จะเล็งง่ายนะครับ ยิงได้เร็วยกขึ้นมานะครับ มันก็จะตรงกับแนวเล็งนะครับมันจะไม่ติดแก้มนะครับยิงง่ายนะครับตัวนี้แล้วก็น้ำหนักเบานะครับเพราะว่าเราเจาะรูให้เป็นรูใหญ่เลยนะครับแล้วก็เว้าตรงนี้ขึ้นมาสูงนะครับ รูปทรงตามนี้เลยนะครับตัวรางเป็นราง K1 นะครับรางเป็นราง K1 นะครับระบบไก Easy Lock Stainless นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ประกอบไกนะครับ คือไก ทางช่างเรายังประกอบไม่ทันนะครับก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับไกก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นตัวไก Easy Lock นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูเลยตัวไกเนี่ยผมมีการรับประกันระบบไกให้ตลอดชีพด้วยนะครับ สึกหรอมีปัญหาส่งกลับมาเคลมได้เลยนะครับถอดน็อตออก3ตัวเนี่ยครับมันจะมีน็อตข้างบน3ตัวนะครับใส่น็อตตรงนี้ตรงนี้นะครับน็อตหูมันตรงนี้นะครับ3ตัวนะครับ ถอดน็อตส่งกลับมานะครับซ่อมให้ฟรีตลอดชีพเลยนะครับ มีการรับประกันให้ตลอดชีพนะครับระบบไกเนี่ย ซ่อมฟรีตลอดชีพนะครับส่งกลับมาได้เลยนะครับถ้ามันมีปัญหาได้ในอนาคตนะครับเราการรับประกันให้ตลอดชีพเพราะระบบกลไกนะครับเรานำสแตนเลสเกรดแข็งนะครับไม่มีทางที่มันจะสึกหรอได้นะครับสึกหรอไม่ได้นะครับสแตนเลสแบบ โคตรแข็งนะครับ ลูกดอกเนี่ย ตูดลูกดอกเนี่ยมันจะไม่ ไป กัดตรงเขี้ยวล็อกมันนะครับเขี้ยวล็อกก็จะไม่หักนะครับตัวนี้มันเป็นเกรดแข็งจริงๆนะครับสแตนเลสตัวนี้เราก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ระบบกลไกภายในเราออกแบบเองเรามั่นใจนะครับว่าในอนาคตมันไม่มีทางที่จะพังได้ไม่มีทางที่มันจะลั่นเองได้นะครับผมก็เลยกล้ารับประกันให้ตลอดชีพเลยนะครับสึกหรอมีปัญหาตอนไหนส่งกลับมาเคลมได้เลยครับซ่อมฟรีนะครับซ่อมไม่ได้ผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับถ้ามันมีปัญหาได้ในอนาคตนะครับ ดูที่ตัวรางนะครับ ตัวรางเนี่ยเป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีร่องรับสาย PE ตรงนี้นะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยยิงปลาเนี่ยให้เราเอาสาย PE วางลงในร่องเลยนะครับ วางลงในร่องข้างบนเนี่ยเดี๋ยวมันจะตกลงไปในรูนี้แล้วก็หมุนท่อเสียบไว้แล้วก็หมุนท่อให้ตึงนะครับ สายมันก็จะหลบอยู่ในร่องนี้ข้างล่างนี้นะครับ ในรูข้างล่างนี้นะครับ ลูกดอกก็จะอยู่ข้างบนนะครับ ลูกดอกก็จะทับไว้ จนไปถึงหน้าไกเวลาเรายิงนะครับ สายมันจะไล่ออกมาตรงรูนี้หมดนะครับ มันจะไม่มีจังหวะที่สายมันหย่อนเหมือนเราเอามาพาดไว้ข้างปีกนะครับ สายเนี่ยเราฝังในร่องรางเลยนะครับ จะมีความปลอดภัยนะครับ หนึ่งเลยมันจะไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานแน่นอนนะครับ สายมันจะพุ่งออกรูข้างหน้าหมดเลย มันจะไม่ไปพันกับยางกับปีกแน่นอนนะครับ สองนะครับ ลูกดอกจะไม่ขาดทิ้งนะครับ ลูกดอกจะไม่ขาดทิ้งนะครับ เพราะสายมันไปไม่พันกับปีกไม่พันกับยางเนี่ยยังไงมันก็ไม่เสียลูกดอกทิ้งนะครับ ถ้าเราพาดไปข้างนอกเนี่ยมันมีโอกาสที่ลงไปมันจะหย่อนลงไปพันกับปีกนะครับ เวลาเรายิงมาเนี่ยมันจะเหลือสายข้างหลังเนี่ยมันจะหย่อนลงไปพันกับปีกกับยางทำให้ลูกดอกขาดทิ้งนะครับ บางทีมันพันกับยางนะครับ พันกับยางถ้าเรา เล่นสาย PE ใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะกระชากลูกดอกแล้วก็กระเด็นกลับไปใส่เราได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับรางตัวนี้เราออกแบบให้มันสายมันฝังอยู่ในร่องนะครับ มันก็จะมีความปลอดภัยนะครับ เวลาเรายิงเนี่ยสายจะพุ่งออกรูข้างหน้านี่หมดนะครับ เวลาเรายิงสายจะพุ่งออกรูนี่หมดเลยนะครับ ไม่มีทางที่มันจะไปพันได้นะครับ ตัวรางเนี่ยผมผลิตมา น่าจะเป็นแสนเส้นนะครับ ก็ไม่เคยมีปัญหานะครับ ไม่เคยติดขัดแม้แต่ครั้งเดียวผมก็ใช้งานเองอยู่ตลอดนะครับ จะไม่มีปัญหาเรื่องการติดขัดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ใช้งานปลอดภัยนะครับ มีความแม่นยำมีความปลอดภัย 100% นะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ผมใช้เองมาเนี่ยยังไม่เคยเจอปัญหามีอาการติดขัดเลยแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับ เหมือนรุ่นก่อนๆที่ผมทำเนี่ย ตั้งแต่เป็นรางกระจกรางตัวทีเป็นรางกลมนะครับทำมาหมดนะครับ เป็นรางเหลี่ยมธรรมดานะครับทำมาหมด เอาสายพาดไว้ข้างนอกเนี่ย ยิงไป มัน จะไปพันกับยางบ่อยๆนะครับ ผมเจอปัญหาบ่อยๆอยู่นะครับไอตัวสาย PE เนี่ยมันจะไปพันกับยางเนี่ย แต่สาย PE ที่ผมให้ไปเนี่ย100 ปอนด์นะครับ มันจะขาดทิ้งนะครับ มันจะขาดทิ้ง ส่วนใหญ่เลยมันจะขาดทิ้งนะครับ ถ้าบางคนไปเล่นสายใหญ่กว่านี้ก็อาจจะไม่ขาดนะครับ มันอาจจะพันกับยางและกระชากลูกดอกกลับมาทำอันตรายต่อเราได้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเอาสายพาดไว้ข้างนอกนะครับ มันติดอยู่บ่อยๆนะครับ ยิงไป 30-40 ครั้งเนี่ยเราไปยิงบ่อยๆเราจะรู้นะครับ มันจะติด บางทีเราจะเห็นเลยรอยสาย PE เนี่ยมันมาม้วนเข้ากับ ยางเนี่ย บางทีเป็นรอยบาดยางเลยนะครับ ติดแล้วก็ลูกดอกขาดทิ้งไปนะครับ บางทีก็สายมามัดกับเชือกตรงนี้เลยก็มีนะครับ สายมาม้วนพันกับเชือกตรงนี้ เราไม่รู้นะครับ เวลาเรายิงไปเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะพันอีท่าไหนนะครับ เพราะว่า มันไปด้วยความเร็วนะครับ มันอาจจะพันจะม้วนกันยังไงก็ไม่รู้นะมันไปติดนะครับ มันก็ขาดนะครับหนึ่งเลยเสียโอกาสนะครับ เห็นปลาขึ้นมาเนี่ยยิงปลาแล้วลูกดอกขาดทิ้งนะครับ เสียโอกาส 2เลยเสียลูกดอกนะครับ3อาจเกิดอันตรายนะครับ ส่วนตัวราง K1 เนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ทางร้านเรามีราง K1 ราง K2 นะครับก็จะเหมือนกันนะครับ มีร่องรับสาย PE แบบนี้เหมือนกันนะครับ เราจะซ่อนสาย PE ไว้ในร่องรางเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ ก็จะมีความปลอดภัย รับประกันให้ว่าปลอดภัย 100%นะครับ ตั้งแต่ใช้งานมาผมไม่เคยเจอการติดขัดนะครับ ขายไปเป็นแสนกระบอกแล้วนะครับ ลูกค้าก็ไม่เคยมีใครโทรกลับมาบอกว่าช่างผมยิงไปลูกดอกขาดนะครับ ขายไปเยอะนะครับ ไม่เคยมีนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยเจอบ่อยนะครับ ลูกค้าจะโทรมาบอกบ่อยนะครับ มันติดมันขัดนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ยเป็นราง K1 แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ปลอดภัย 100%นะครับอ่ะช่องทางติดต่อตามนี้ 0972688650 นะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ ใครได้รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่น M6 นะครับ รุ่น M6 นะครับ รูปทรงสวยๆนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ ให้ดูทีละกระบอกนะครับ เนี่ยครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับ เป็นงานไม้ประดู่เนี่ยครับ รูปทรงตามนี้นะครับ มันจะ เป็นงานยิงเร็วนะครับ ตัวนี้ นะครับ เราจะออกแบบมาเป็นงานยิงเร็วนะครับ สังเกตดูนะครับหนึ่งเลยผมจะออกแบบมาเน้นให้น้ำหนักมันเบานะครับ ดูกว้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยกขึ้นสูงนะครับทำให้น้ำหนักมันเบานะครับ แล้วก็มันจะไม่มีหงอนนะครับ ถ้าเป็นมือสอดทั่วไปมันก็จะมีหงอนขึ้นนิดนึงนะครับ เวลาเราเอาแก้มลงไปแนบเนี่ยมันจะชอบติดตรงนี้นะครับ บางทีเรายกขึ้นมายิงเร็วๆแก้มมันติดตรงนี้แล้วสายตาเราไม่ตรงกับแนวเล็งนะครับทำให้เรายิงได้ช้านะครับ ตัวนี้เอาไปยิงปลาผุดดีนะครับ ตัวนี้ยิงปลาผุดดีมากนะครับ รุ่น M6 นะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ งานไม้ประดู่ราคา 2,000 นะครับ ราคา 2,000 นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับ ส่วน ถ้าจะทำเป็น 2 ระบบนะครับ ก็เพิ่มเงิน 200 บาทเป็น 2,200 นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ